วันนี้แหละฉันจะขึ้น rank ตำแหน่งอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะซินดี้ได้อ่าน feedback จากเพื่อนๆแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆชอบกันใช่ไหมล่ะที่เห็นซินดี้แพ้น่ะ มันก็เป็น feel อุ่นใจไงเห็นสตรีมเมอร์แพ้เป็นเพื่อนอะไรแบบเนี้ยเห็นแบบนั้นน่ะซินดี้ก็ดีใจนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะขอชนะได้มาแหมเอาอะไรมามั่นใจว่าแกจะชนะเอ้าก็เพราะว่าโซล่าตัวโกงมันหลุดแบบนี้นี่ไงตาเนี้ยต้องชนะแน่นอนแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ let's go ตาเนี้ยถ้าชนะซินดี้ขึ้น rank ตำนานแล้วค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ ตอนนี้มีความมั่นหน้ามั่นใจอย่างมากว่าเราจะชนะ เพราะว่าถ้าตัวที่โกงที่สุดในเกมมันหลุดเข้ามาอยู่ในมือซินดี้แล้ว แบบนี้ไม่มีทางทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ ซึ่งตอนนี้ซินดี้ยืนชนเลนกับบาดังอะนะ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า แต่ว่ายับยับไปก่อน โอเค ตอนนี้มั่นใจแล้วว่ามันสู้ฉันไม่ได้แน่นอนค่ะ <laughs> อย่างนี้แม่ก็จะกดเลนให้ฉ่ำไปเลยสิคะ เอาให้ไม่ต้องลืมตาอ้าปากกันเลย แล้วมันจะเหลือเลือดขีดเดียวไว้เพื่อ ใช่งั้นขออนุญาตเคลียร์ creep แบบเพลินๆก่อนนะจ๊ะคลีคลีเอาใหญ่นี่มัน flick มากด ulti อัดกำแพงอย่างนี้เลยเหรอทำถึงทำถึงมากได้ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน แล้วภัยความมั่นของยายซินดี้เมื่อกี้ก็เลยทำให้มาตีปูตรงนี้แบบเจียมเจียมแต่ที่แน่ๆมันมีแขกไม่ได้รับเชิญมาอีกหนึ่งตัวค่ะว่าไงจ๊ะยายนาน่าอย่าคิดว่าจะมาจุนแล้วจะหนีรอดไปได้ง่ายๆนะ แต่ยายนี่มันอยากจะโชว์อีกแล้วไงนี่ก็สู้นะมาสิมาสิอ้าวสู้ไม่ได้ละดิรีบวิ่งหนีเข้าป้อมไปเลยละสิวะ <laughs> มาแล้วมาใหม่อีกครั้งมาพร้อมกับ step โดนใจหัวใจโดนเธอ เออซินดี้คำนั้นคือมันเก่ามากเลยนะ เอาแบบนี้ก็เจอรัวกระหม่อมไปเลยดิ เอาให้รังแคกระเจิงไปเลยวะ <laughs> แล้วเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ฉันก็ยังดวลอยู่กับยายบาดังนี้ไม่หยุดประหนึ่งว่าโลกนี้มีแค่ฉันกับเธอเธอกับฉันนั่นแหละก็เราสองคนมันลิ้นกับฟัน พบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
เฮ้ยชีมีความรัวหมัดไง
ไอ้รัวหมัดงั้นหรอ งั้นรัวมารัวกลับไม่โกง
เอาดีแอบสงสารพี่บาดังอยู่นะพี่จะสู้ยังไงล่ะเนี่ย
สู้ยังไงก็วอหนึ่งเรียกวอสองเรียกเพื่อนมาแบบนี้ไง โชคดีที่เอลพิวไงก็เลยหลบมาได้แบบจ่วยๆ มาแล้วมาใหม่กลับมาพบกับพี่บาดังคนดีคนเดิมเพิ่มเติมก็คือ ด้วยความที่ว่าฉันขี้เกียจกลับบ้านกลับช่องไปเติม เอช พี ไงอืมก็เลยดวลไปเลยสิแบบมันน่ามั่นใจปะนี่แหละนะที่เขาบอกกันว่าความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายไม้แกเราก็อย่าไปจริงจังมากดูดิบาดังฝั่งตรงข้ามนี่เครียดละ ตอนนี้ก็คงจะเครียดถึงขั้นเอาตรีนก่ายหน้าผากแล้วว่าจะล้มโซล่ายังไงดีวะเออมันเนาะคนดูกด unfollow ได้นะคะไม่ว่า เอ้ยอย่าเพิ่งรีบ unfollow กันจ้าอยู่เป็นเพื่อนกันจนถึงร้อยดาวก่อนเร็วเบื่อหน้าพี่บาดังแล้วไปหาทำเลนอื่นกันบ้างดีกว่า นี่ไงไลล่าเหยื่ออารมณ์ชั้นดีของซินดี้จากสมาคมแอนตี้ไลล่าไลล่าคลับแห่งประเทศไทยทำไมแกถึงเกลียดตัวนี้เข้าไส้โอ้ยไม่เอาไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวกลัวโดนทัวร์ลงนะเอาเป็นว่าแอมแบ กฉันกลับมาแล้วจ้าพี่บาดัง บาดังบอกว่าฉันเหนื่อยแล้ว เธอไปคุยกับคนอื่นเถอะนะปั๊มพี่บาดังจนได้หก kill ละแต่ว่าเอ๊ะฉันรู้สึกว่าเหมือนจะมีใครมา oh my god น้องอย่าเพิ่งขาดใจเย็นๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะเราเล่นแบบสบายใจ สบายใจแค่ไหนไม่รู้แต่ที่รู้ๆตาเนี้ยถ้าชนะเนี่ยขึ้น rank ตำนานแล้วจ้า
ที่เถอะนะแม่นะวนตรงนี้มาหลาย อี พี แล้วเนี่ย
คือเอางี้นะ re-rank มาประมาณสิบวันแล้วฉันยังอยู่ rank อีปรีอยู่เลยค่ะขอขึ้น rank ตำนานเถอะนะ
เอาถึงป้อมเลยเหรอดูจากดาวอังคารก็รู้นะคะว่าเยนี่หิวดาวมาก
เล่นไปเล่นมาฉันก็แอบสงสัยว่าเยพวกที่เล่นได้ห้าร้อยดาวพันดาวเนี่ยคือเขาต้องเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเลยหรือไงบางเกมนี้เล่นกันโคตรนานเล่นนานแล้วก็แพ้ด้วยนะไม่ใช่อะไรแถม rank บนๆเนี่ยก็ไม่มีดาวเบิลด้วยนะนี่ยอมใจ
สักวันหนึ่งจะได้เห็นบ้างไหมซินดี้ในสองสามร้อยดาว
ไอ้สองสามร้อยดาวอะไรค่ะหยุดพร่ำก่อนค่ะตอนนี้ให้ขึ้นตำนานก่อนเถอะนะ
ว่าแต่ยายนาน่านี่นางมั่นปะ
ชีมีความจะมาปาบูมาแรงไงแหมตัวเท่าลูกหมานะเอาอะไรมาสู้กับฉัน
โอ้ my god รังแกคนไม่มีทางสู้เวอร์
ก็ช่วยไม่ได้นี่นะปล่อยโซล่าหลุดมาเองอ่ะก็ต้องยอมรับชะตากรรม
จริงแม่เราต้องรีบเล่นก่อนโดน nerf นะ
พูดเหมือนว่ามันหลุดบ่อยอย่างนั้นล่ะถึงบอกไงว่าโอ้โหตานี้หลุดมาเนี่ยยิ่งกว่าของขวัญจากพระเจ้าฉันอยากขึ้นแรงตำนานแล้วค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะตามมาเช็คบิลแกละ
แล้วจะอยู่ทำไมให้โง่ล่ะไปแล้วจู้ไม่อยู่แล้วจ้า bye แต่ดูเหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยจะมาสมทบทุนการศึกษาละงั้นก็มา come on เจอกันหน่อยเอาไปหนึ่งมาแต่คราวนี้ฉันจะเล่นล่างฟ้าใสหมุนรวบเข้าไป oops ต่อยพี่ไม่เข้าละสิ
เอาดีแม่ฉันรู้สึกว่าตัวมันครบเครื่องไปป่ะ
จริงค่ะแต่ว่าตอนนี้อยากจบบ้านแล้ว
โอ้ยอยากได้ดาวจนตัวสั่นเก็บอาการหน่อยเซ่
แกไม่เข้าใจความรู้สึกฉันหรอกอลิซาเบธที่เล่นหนึ่งตาแพ้สามตาอยู่อย่างนั้นน่ะคนโดนไม่ตลกนะนี่พูดเลยเย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบสักที oh my god น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะในที่สุดอะฉันก็หลุดพ้นจาก rank อีปรีสักที
ในที่สุดฉันก็ขึ้นแรงตำนานสักที
คือมันผ่านมาแล้วกี่ อี พี อะแม่ <laughs> มันนานมากแต่ว่าเส้นทางของซีรีส์นี้มันก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่ rank ตำนานเพราะว่าเราจะไป run วงการซีรีส์ solo rank จนถึงร้อยดาวไปเลยแต่ว่าพวกเธออย่าลืมเติมเพชรกับ Richman Shop นะตอนนี้ได้ Richman Coin คูณสามด้วยแล้วก็ใส่โค้ดซินดี้ไปได้ส่วนลดอีกด้วยนะ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องการเติมเกมร้านค้าชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย
ร้าน
ไม่ว่าจะเป็นเกม Mobile Legends Bang Bang ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด
ทั้ง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี หนึ่งแถม หนึ่ง และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมผ่าน S Pay Later ที่นี่ที่เดียว ต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น
เอางี้นะคือตอนนี้ฉันก็ยังงงอยู่เลยว่าฉันมาโผล่ในนี้ได้ไงคือไม่ใช่อะไรฉันกำลังกด rank อยู่เพลินๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยฉันก็ธุระมาเออกลับมาอีกทีนึงก็ว่าจะกด rank ต่อแต่ว่าเอ้าทำไมมันเป็นโหมดคลาสสิกไปแล้วว่ะอ้าวงงแล้วนี่ก็กดเริ่มไปเลยแบบว่าไม่ได้ลืมหูลืมตาเอ้าแม่โหมดคลาสสิกอะ what สงสัยน่าจะโดนผีหลอกกลางวันแสกๆแหละทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยเราก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวละกันเอาเกมนี้มาให้เพื่อนๆได้รับดูรับชมไปด้วยเลย
แล้วนั่นแกเล่นตัวอะไรอ่ะซินดี้ไม่เห็นคุ้นหน้าคุ้นตาเลย
เอ้าก็ ซันจากวัดหนองลิงขบไง
ตัวฮิตประจำใจเหล่าชาวพม่าอ้าวแล้วแกจะเล่นทำไมอ่ะ
ก็อยากลองเล่นดูบ้างฉันก็อยากรู้ว่ามันเก่งยังไงทำไมถึงเป็นขวัญใจชาวพม่า
มันไม่เท่หรือไงอ่ะ
เออแยกลงแยกร่างอะไรแบบเนี้ย
feel แบบคีร่าไงอันไหนตัวจริงกันนะ
เวลาที่ฉันเจอซันฝั่งตรงข้ามเนี่ยฉันก็แอบรู้สึกหงุดหงิดใจว่าเอออันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเสีย skill ฟรีๆให้กับมันแต่ว่าเออพอเล่นไปเล่นมาพอจะรู้แล้วว่าเออวิธีการดูร่างจริงของมันมันดูยังไงดูตรง minimap ไงจากนั้นก็เลยจับทางจับไต่รู้ทันเยลิงหลอกเจ้าตัวนี้แล้วจ้า เลยเจ๊ขายไฟฟ้ายูดอร่าที่ฉันหมั่นไส้เป็นพิเศษในเกมมาให้ฉันหยิกกีกี้เดี๋ยวนี้โอ้โอ้โอ้พี่รู้สึกว่าจะมีคนมาโอ้ยทางขวาใคร wind walk oh my god
โชคดีมากที่พี่เมดมา save my life
ถ่ายชีวิตลิงกังตัวน้อยๆเวอร์แล้ว skill พี่มันพร้อมแล้วไงก็จัดให้ชุดเบลเลอร์ไปเลยสิจ้าแล้วนั่นไงอริคู่ใจของฉันยายยูดอร่า
ทำไมเจ๊แต๋วถึงไม่ชอบมันล่ะคะ
อ๋อยายนี่มันชอบดักพุ่มแล้วช็อตฉันไงเฮ้ยแต่ว่ามันจะรอดครั้งที่สองหรอเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปได้ค่ะเจ๊แต๋วมันเป็นไปแล้วค่ะ
หน่อยแน่อย่าให้มีครั้งที่สามนะเห็นอามอนจะลงไปนอนดิ้นแบบนี้ซินดี้ก็เลียปากรอแต่ว่าเฮ้ยดันมาปากับพี่จูล่งแบบนี้เออพี่รู้ตัวไหมเนี่ยว่ากำลังซัดตัวปลอม
อ๋อนี่ก็คือมุมมองเวลาที่ลิงฝั่งตรงข้ามมันเห็นเราตีร่างปลอมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออมันก็เป็น feel นั้นแหละอลิซาเบธอย่าเอ็ดไปว่าแต่ใครมันกดยอมแพ้นักหนาวันเนี้ยได้ตบยูดอร่าก็สาแก่ใจอีช้อยนัก <laughs> เดี๋ยวนะฉันงงกับการกระทำพี่คนนี้มากว่ายืนเอาไรเอ่ย
น่าจะเมากระบองลิงอ่ะฉันว่า
ไปเล่นมาสกอร์ยี่สิบแปดต่อแปดให้ feel เหมือนว่าเรากำลังกลั่นแกล้งฝั่งตรงข้ามเลย
พูดตามตรงว่ามันคนละ feel กับลง rank มากใน rank นี่นึกว่านรกแตก
ก็ถือว่ามาเล่นถอดสมองคลายเครียดก่อนที่เราจะไปลุย rank ตำนานกันต่อ
แอบ spoil ไว้ก่อนเลยได้ไหมล่ะว่า rank Epic ว่าหนักแล้วใช่ไหมเจอโซโล่ใน rank ตำนานไปบอกเลยว่าปวดตับร้อยเท่า
เออแต่มันน่าประหลาดใจจริงพม่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตึงมากแตกต่างกับพม่าทีมเราสุดๆ
คือนี่ไม่ได้บูกี้อะบูริจี้ริงโกะนะแต่ว่ามันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ
ก็นั่นแหละทุกคน no pain no gain นะคะถ้าเราไม่เจ็บปวดเราก็จะไม่ได้เติบโต
เอาแล้วสรุปแกชอบตัวนี้ไหมน้องซันเนี่ย
บอกตามตรงว่าก็ยังรู้สึกเฉยๆไหนอยากรู้จักเมนซันว่าทำไมถึงชอบเล่นตัวนี้คอมเมนต์แต่ทางนั้นดูเหมือนจะมีอมรปะทะอมรแล้วตามสไตล์คนไทยไงชอบใส่ใจเลยตามไปไล่ปิดคิวให้แบบเรียกว่าราดแต่ตอนนี้ลิงดี้มันคลั่งและทุบใครก็ตุยหมดอะก็ด่าหน้ากันมาเลยจ้าจะจู่ลงหรือว่าไซเบอร์อะเดี๋ยวแม่จะทุบให้กะโหลกแยกให้หมด
แหมวัยรุ่นเกมนำจะทำอะไรก็พูดได้อะ
โ โอ เอ็ม จี แล้วงี้ใครซวยอะขอตัวไปก่อนนะเอ๊ะเดี๋ยวนะใคร wind walk มาโอเคค่ะยูเยื่องเลิกเล่นไร้สาระกันได้แล้วรีบๆลง rank กันดีกว่าฉันน่ะเตรียมตัวที่จะขึ้นร้อยดาวไม่ไหวแล้ว
แหมหลุดรอดจากนรกแรงตำนานไปให้ได้ก่อน
รอดแน่นอนค่ะตราบใดที่ฉันยังมีเพื่อนๆคนดูคอยรับดูรับชมเป็นกำลังใจให้ฉันอยู่แบบนี้
ไม่ต้องห่วงนะคนดูอีซินดี้มันแพ้เยอะมากขอให้แน่ใจไว้เลยว่าเพื่อนๆไม่เหงาแน่นอนมีหนึ่งคนที่ดาววนเหมือนกันนั่นก็คือซินดี้เอง
ใช่ค่ะทุกคนคือซินดี้ก็แค่คนเดินดินคนธรรมดา เกมแพ้เป็นเรื่องปกติค่ะแถมแพ้เยอะซะด้วย
เอและในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบลิงหลอกเจ้า
ในที่สุดซินดี้ขึ้น rank ตำนานแล้วตอนนี้เพื่อนๆอยู่ rank อะไรกันบ้างคอมเมนต์แน่นอนว่าเส้นทางมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ซินดี้จะทำซีรีส์ solo rank ยาวๆไปจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยดาวหรือว่า re-rank ในซีซั่นนี้เลยสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
คลิปหน้าบอกเลยนรกแตกแน่